สำหรับคลิป2นี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่2นะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
ฉันนั่งมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรัก ที่ตามหา ฉันนั่งคิดที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไปที่ได้เจอ เธอคนนี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนใดขอเดินจูงมือจะได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉัน
Yo
ตกหลุมรักเธออีกแล้ว
จะมองทางซ้ายทางขวาเธอไม่ได้สวยที่โบท็อกที่โคตรกำลังกายมือนั้นที่เธอนั้นโอบกอดตอนที่ติดกันมันยากกว่าข้อสอบฉันเป็นเหมือนทุกคำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบ และฉันเป็นกรรมการตัดสิน The Universe สามผ่านฉันรับทั้งหมดเลย Perfect oh my love จะเชื่อในแต่ผมลิขิตไหมที่เราได้เจอกันก็เหมือนดวงจันทร์ดวงเดียวที่เรายังมองมันต่อให้ฤดูร้อนยันใบไม้ผลิบานแต่ความรักสีชมพูนะ colorful ไม่เจือจางอย่างรูปคู่นั้นอาจจะเงาฝุ่นเกาะมาบังแต่ในวันนี้รักคุณ
ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนใดขอเดินจูงมือจะได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุด นั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักฉันนั้นและฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สลับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงอีกแล้วนะครับ มีอยู่ก็แสนจะง่ายแล้วครับผม มีอยู่แค่2คอร์ดนะครับวนทั้งเพลงนะครับผมเราก็จะมาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกตามเลยนะครับผมก็ในเลเวล2นะครับผมก็จะแบ่งวิธีการเล่นเป็น2แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบเกลาแต่ว่าจะใช้ pick นะครับในการเกลาง่ายๆนะครับผมมาดูที่คอร์ดแรกกันเลยนะครับ ที่คอร์ด C นะครับเราก็จะเกลาที่สาย 5 3 2 1ง่ายๆเลยนะครับก็คือดีด5ใช่ไหมครับ ส่วน 3 2 1เนี่ยก็ดีดไล่ลงไปครับง่ายๆครับ แค่นี้นะครับผมส่วนคอร์ด F major 7 นะครับเราก็จะดีด 4 3 2 1 ไล่ลงไปนะครับ จังหวะการเล่นก็จะเป็น นี่ครับก็ดีดไล่ลงมาเลยนะครับผม 4 3 2 1 เรียงสายนะครับก็มาสรุปอีกรอบนะครับก็จำง่ายๆนะครับ C เล่น 5 3 2 1ส่วน F major 7 ก็เล่น 4 3 2 1 แค่นี้นะครับผมแล้วก็ช่วงตีคอร์ดนะครับก็จะคล้ายๆเลเวล1นะครับแต่ว่าจะเพิ่มลงขึ้นเข้าไปที่ระหว่างการเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็คือที่คอร์ด C จะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป็น C อีกหนึ่งรอบใช่ไหมครับก็จะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป็น F major 7 ใช่ไหมครับตุ้งตุ้งตุ้งก็จะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น F major หนึ่งรอบก็เล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แค่นี้นะครับผม เล่นต่อเนื่องทั้งหมดนะครับก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แค่นี้นะครับผม สำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นแล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1เหมือนเดิมนะครับส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับไปดูผมในรอบที่2ผมจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดเลยนะครับว่าดีดลงขึ้นจังหวะการเล่นยังไงบ้างนะครับผมก็ลองไปดูนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับผมNaJorn Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับอย่าท้อนะครับเล่นแบบสบายๆแต่เล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไป one two three four 5 3 2 1
เธอรู้สึกว่าฉัน
5 3 2 1
ได้เจอกับความรัก
4 3 2 1
ที่ตามหา
4 3 2 1
ฉันนั่งคิด
5 3 2 1
ที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไปที่ได้เจอ
5 3 2 1 4 3 2 1
เธอคนนี
4 3 2 1 5 3 2 1
้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝัน
5 3 2 1
มานานให้เจอเธอก่
4 3 2 1
อนที่ฉัน
4 3 2 1
จะ จางหายไป
5 3 2 1
ฟ้านำพาให้เจอ
5 3 2 1
กัน รักของเราชั่วนิ
4 3 2 1
ฉันรัก
4 3 2 1
เธอมากขึ้นทุกวัน
ลง
เหมือนเธอนั้นเป็นช่อดอกไม้
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
สวยงามเกินกว่าใครคนใด
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ขอเดินจูงมือเธอได้ไหม
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
หัวใจฉันคงไม่หยุดคิด
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
นั่งมองทุกทียังน่ารัก
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เหมือนครั้งแรกที่เรา
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ยัง
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
น่ารักฉันนั้น ฉัน
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
รักเธอ
จะมองทางซ้ายทางขวาเธอไม่ได้สวยที่โบท็อกที่โครง
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
กายมีนั้นที่เธอนั้นถูกกอด ย้อนตอนที่
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
กัน ยากของข้อสอบฉันเป็นงงๆกับคำถามซึ่งเธอยังอยากได้คำตอบ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
แต่ฉันเป็นกรรมการตัดสิน Universe สามีเชิญรับ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เลย Perfect love เชื่อเลยเป็นผมลิขิตใหม่
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เราได้เจอกันก็เหมือนดวงจันทร์ดวงเดียวที่เราได้มองมันต่อให้
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ร้อน
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อย่าลืมมา มาแต่ความรักสีชมพูนั้นคงไม่ฟู
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
จาก อาจจะ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ก่อน บาง
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ฟ้าประทานให้ได้
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เจอ ฝันมานานให้เจอ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เธอก่
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อนที่ฉัน จะ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
จางหายไป
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ฟ้านำพา ให้เจอ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
รักของเราชั่ว
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ฉันรัก
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เธอมากขึ้นทุกวัน เหมือนเธอนั้นเป็น
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
สวยงามเกินกว่า
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ขอเดินจูงมือ
ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม